สวัสดีครับ อยู่กับถั่วฟิตาชิโอครับ ถั่วฟิตาชิโอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับถั่วฟิตาชิโอครับ ถั่วฟิตาชิโอ อุ๊ย ถั่วฟิตาชิโอครับ
Thank you.
Hi there. Thanks.
What's up? See you later.
Hi.
Good day. Goodbye.
Hello. Thank you.
What's up? Thanks.
Hey. Goodbye.
อยาก50 sub ครับ อยาก50 sub อยาก50 sub อยาก50 sub
Thanks.
อยาก50 sub ผู้ติดตามแล้วครับ
Hi. Thank you.
Hi. Later.
Hi.
See you later. Hey.
Bye. Hi. Goodbye.
Part ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้
Hello.
Part ที่ 35 แล้วนะครับ
Hi there.
ถั่วฟิตาชิโอเปิดร้าน part ที่ 35 ครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
Hey.
ก็ part นี้ก็เดี๋ยว
Thanks. Hey.
คือเงินเข้าเรื่อยๆ
See you later.
อ๋อ ลูกค้าต้องการคาเฟอีน
See you later.
เหม็นถั่วฟิตาชิโอ ถั่วฟิตาชิโอให้บริการนะครับ ถั่วฟิตาชิโอให้บริการแล้วครับ
Bye. Hey. Goodbye.
โค ไอโค เร็วๆหน่อยไอปักโค โคเร็วๆหน่อย โค ช้าเกินแล้วโค ลูกค้าเยอะ โค ช้าเกิน
Hi there. Thank you.
แถวยาวจนนึกว่างูกินห่างแล้วไอ้โคเร็วๆ โค เดี๋ยวต้องไปซื้ออีกเครื่องเสียตังค์ไม่อยากเสียตังค์ เร็ว เร็วโคโอ้โหอ่ะเดี๋ยวให้ดูแถวที่เนียนนี่หนึ่งสองสามสี่และห้าหกเจ็ดคนอ่ะคุณผู้ชม
What's up?
อ่ะคนที่แปดเข้า ไม่รู้กี่คนแล้วนะ อุ๊ย52คน happy 39งง33คน งง13คน happy 4053โอเคอุ๊ยเยอะอยู่ได้อยู่
Hello. See you later. Hey. Goodbye.
Hello. See you later.
โคเร็วๆร้านจะปิดแล้วนะครับ
See you later.
โอ้ยวันนี้ได้ตังค์เยอะได้ตังค์เยอะว่ะ โคเร็วๆเอโคเออโหเอื่อยเฉอยมาก ร้านปิดแล้วครับคุณลูกค้า
Hi.
สั่ง
Thank you.
Thanks.
ก็คือ ลูกค้าคนสุดท้ายขอบคุณครับ คือเราต้องเตรียมของ เตรียมของให้ครบสำหรับขายวันพรุ่งนี้ คือเราต้องสั่งระหว่างวันเอาง่าย อ่ะขาดแป้ง เอาซีเรียลเอ้ย น้ำมัน คือเราต้องเตรียมของสำหรับวันที่40ตกลง คลิปนี้ก็จบไว้ เดี๋ยวเราต่ออีกหนึ่งวันเลยนะคะ เปิดร้านเลย เริ่มวันมันก็คือจ่ายดอกเบี้ย55ค่าไฟ20ตอนเช้าก็คือ ยิบยิบย่อยย่อย ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะเราเตรียมไว้หมดแล้ว ก็รอลูกค้าเข้าได้เรื่อยๆเลย
Good day.
ก็ตอนนี้เริ่มเป็นเวลา9โมงของวันที่40แล้วนะครับ
Goodbye.
ก็เริ่มจะเที่ยงแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา10:36ของวันที่40ในร้านสะดวกซื้อถั่วฟิตาชิโอครับ อ้าวเวละน้ำมันดองหมด ฮะ นี่เป็นเวลา11โมงแล้วครับ แสงแดดเริ่มมาแล้ว
See you later.
Hi. Later.
What's up?
โอ้
Goodbye.
Good day.
ขอปิดร้านสักครู่ เช็คว่าอะไรหมดขนมปังหมด
Thank you.
เอาน้ำไป
What's up? Goodbye. What's up? Later.
What's up?
Hi. See you later. Hello. See you later.
Hello. See you later.
เสียงเด็กเริ่มลั่นเข้ามา
Goodbye.
Hi.
Goodbye. Good day.
เฮ้ย เออชิปเป่ง
Hi. See you later. Bye there. Thanks. Hello. Thanks. Hello.
อ๋อ ผมนึกว่า <laughs> ผมนึกว่ามันต่าง มันลบไม่ได้ที่แท้หายวับไปกับตาเลย ก็คือผมนึกว่ามันมีตู้เย็นแล้วใช่ไหม มันมี shelf อีกหนึ่งอันผมลบ ตอนแรกมันมีแค่ shelf ถ้าใครติดตามผมตั้งแต่ part 1มันมีแค่ shelf แล้วผมลองลบ มันบอกว่าต้องมีอีกหนึ่งอัน แล้วมันถึงจะลบได้ แต่นี่คือมีตู้เย็นกับ shelf อ๋อ ก็คือมันลบได้ทั้งคู่ ก็คือหายวับไปกับตาอย่างที่ท่านผู้ชมเห็น ก็คือหายวับไปกับตาอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ต้องมาเสียตังค์ซื้อใหม่ไอ้ควาย ต้องเสียตังค์ซื้อใหม่ นี่ ดูเลย แต่เงินยังไงก็เกิน100อยู่ เพราะอันนี้มัน900กว่า มันแค่เชลละ200ที่หายไปอ่ะ คือมันขายตามจำนวนของที่วางเลย ราคาเอามารวมกันนะครับ
Hey.
จะ6 โมงแล้ว อุ้ย1,000เหมือนเดิมแล้วนะครับท่านผู้ชมอุ้ยใจหายแวบเลย ตอนแรกที่ลบอะใจหายแวบ
See you later.
เดี๋ยวผมขออนุญาตลบไฟออกก่อนนะครับ เพื่อเป็น ขอเพิ่มเก็บเป็นต้นทุนก่อน อ่ะ โอเคได้มา42บวก42โอเค
Goodbye. Good day.
นี่คือตัวผม
Good day.
ทุ่มหนึ่งแล้ว เย้ จะได้ปิดร้านของวันที่40แล้วครับ อีก2 ชั่วโมงจะปิดแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวพ่อค้าสุดหล่อคนนี้ก็ต้องไปนอนแล้วครับ โคเร็วหน่อยเร็วหน่อย โคเร็วหน่อย
Thank you.
ของยังเหลือเยอะอยู่โอเคฟูดด้วย อุ้ย
Thank you.
ชีสกับนม
Hi there. Thank you.
What's up?
Hello. Goodbye. Hi.
ปิดร้านแล้วนะครับ ลูกค้า
What's up?
Hi.
และคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ อย่าลืมติดตามกันนะ อยาก 50 ซับแล้วครับ ขอบคุณครับ